มางามแท้ลานางฟ้า ก็บ่ท้อ มีแฟนแล้วบ่ น้อน้องรจนา อย่ามาปากหวาน น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ มีแล้วอ้ายก็บ่ว่า ป่ามา อ้ายก็สิเอา เว้าจั่งซี้ ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีน้องสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ้ ก็ใจเดียวนะ อ้ายทั้งหล่อ มีพร้อมสรรพทรัพย์สินเงินตรา ต่อให้อ้ายเป็นเทวดา ก็สิฮักผัวน้องคนเดียว เงาะป่าบ้าใบ้ เอาขึ้นเป็นเสียงสั่น วันไหนจะมาเที่ยวสู่อ้าย แพ้เพียงร่างกาย หัวใจไม่แพ้หรอกนะ อ้ายก็ฮักจริง ไปหาคนอื่นดีกว่า พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ ก็ลองมา พี่อยากตาย ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว ถ้าขืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู คู่หรือไม่คู่ ลองดูถ้าพี่อยากรู้ หอมหน่อยจะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้ หัวงูไปเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงเฮ็ดงานนะพี่น้องเด้อ มักเฮ็ดหยังเฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินท่านผู้ชมอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สบาย เฮ็ดงานวนไปพี่น้อง ยังไม่ทันเปิดร้านนะคะ แต่ก็เข้ามาทำงานก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้จะเปิดแล้ว กลัวมันจะไม่ได้ทำงาน สุดพี่น้อง แม่เจ้าสาวงานแต่งวันที่ 28 เนี่ย มารับวันที่ 21 เด้อท่านผู้ชมเด้อ รับวันที่ 21 นะคะ ก็จะมีตัดชายด้วยพี่น้อง ตัดชาย 60 เหรียญพี่น้อง กับเอาเอวออกนิ้วหนึ่ง 40 เหรียญ แล้วก็เย็บเข็มขัดติด อย่างก็โบติด 10 เหรียญ แล้วก็รีดนะพี่น้อง รีดไอน้ำพี่น้อง 20 เหรียญ 130 คาดว่าเฮ็ดชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งก็แล้ว ช่วงเฮ็ดงานก็สิมีเด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ก็สิมีหลายช่วงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ช่วงพากินพาเที่ยว <laughs> ช่วงทำงาน ช่วงตกปลา ช่วงแต่ลั่นจัน โอ้ย มีหลายช่วง ยูทูบเบอร์ยังไม่ยุ่งเหยิงแท้ ชาแนลก็ได้ ชาแนลก็จะยุ่งเหยิงนะคะ เพราะมีหลายอย่าง ไม่ใช่มีแต่กินอย่างเดียว นี่เฮ็ดกงเฮ็ดงาน แสดงกามดาก ชมชม ซื่อๆ ดอกโซ่เพิ่น มันเป็นคอนเทนต์นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาอวดโน่นอวดนี่นะคะท่านผู้ชม เราก็จะอวดแต่สิ่งที่ดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิ่งไม่ดีไม่เอามาอวดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ชีวิตคนเรามันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะท่านผู้ชม จะเอามาอวดทำไมให้คนเขาทุกข์ใจไปกับเราใช่ไหม เอาแต่สิ่งเว้านัวหัวม่วนท่านผู้ชมเด้อ เป็นสัน ชีวิตคนเราไม่แตกต่างกันนะ ก็มีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป ส่วนมากทุกข์จะเยอะกว่าสุขนะพี่น้องเด้อ พูดให้เป็นคือข่อยบ่ <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้อง ความทุกข์คันเราไปคิดนำมันหลายก็ปวดหัวปวดเกล้าคือว่าล่ะ จะให้มันลบออกจากสมองออกไปไม่ได้หรอก มันก็คิดอยู่นั่นแหละ ซามแม่มัน ซางแม่มัน ซามแม่มัน ก็หมายถึงช่างหัวมันนะพี่น้องเด้อ ภาษาอีสานจะเอิ้นซามแม่มัน อย่าไปคิดอะไรมันมากประมาณนี้ หัวม่วนใครก็กลบเกลื่อนความทุกข์ไปซั่นล่ะคนเฮา ก็เป็นตุสุติสีแล้วพี่น้อง ยังหนาวๆ อยู่ เพราะว่าบ่ทันได้เอาอันความร้อนขึ้น เพราะว่าก่อนสิไปเที่ยวเอามันลงเหลือ 60 ก็สิหนาวจักหน่อย บ่ทันได้ไปเอาขึ้นอยู่ ประหยัดเงิน ประหยัดไฟ คนบ่อยู่ก็เอามันลง ให้มันเหลือ 60 หนาวๆ 60 ก็เท่าบ้านเฮาหนาวอยู่ซุมื้อนี้ล่ะ อากาศ หลายอยู่ตัวละ ส่วนสิเลยนิ้วหนึ่งอยู่ตัวนี้ สองข้าง พอดีแหละสำหรับเฮาที่ว่าเราว่าเฮาหายใจบ่อิ่ม สำหรับคนที่ไม่เคยใส่ชุดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิอึดอัดนะ เพราะว่าชุดแบบนี้มันจะเป็นชุดเข้ารูปนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่ถนัดก็จะอึดอัดนิดนึง เพราะว่าเวลาไปนั่งจะอึดอัด แต่มันดูรวมๆแล้วมันจะสวยนะคะ ชุดเข้ารูป มันจะไม่เป็นตุ่มลุ่มตำล่ามนะพี่น้องเด้อ ตุ่มลุ่มตำล่าม <laughs> เอามาใส่มาคำนี้ ตุ้มลุ่ม ตุ้มไข่เน่าพี่น้อง เขาเอิ้นลุ่มล่าม ลุ่มอุ้มลุ่มอิ่ม โอเค ลุ่มอุ้มลุ่มอิ่มหมายถึงลุ่มล่ามนะคะท่านผู้ชม ภาษาอีสานจะเรียกลุ่มละไอ้ตุ้มลุ่มติ้มลิ่ม โอ้ย ตาก็เป็นผัวยายแล้วพี่น้องเอ้ย จังได๋วะ ลูกว่าสิบ่รีไทยติ มันว่า เอ้า บ่รีไทยดอก สิหยิบจนว่าตาบ่มองบ่เห็นพุ้นล่ะ <laughs> อันนี้ก็ตาเป็นผัวยาย ว่าถ้าเศร้าอยู่ อันนี้จักรเถ้าแก่เนี่ยท่านผู้ชม จักรเถ้าแก่เนี่ย แล้วว่า มาหยิบอุ้งพันเนี่ย มันกระโดด กระโดดนี่ข้อยก็ได้มาปรับ วิธีปรับจักรกระโดดนะคะ พุ้นน่ะ เป็นช่างซ่อมจักรอีกต่างหากพี่น้อง <laughs> ตรงนี้นะคะ วิธีปรับจักรนะคะ ตรงหัวมันเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย หมุนตัวน็อตตรงนี้ออกก่อน หมุนให้มันหลวมๆ แล้วก็หมุนตรงนี้ลง กดลงให้ตีนมันลงถึงฟันจักรนะพี่น้อง หมุนลงหลายๆ โลด วิธีปรับจักรไม่ให้มันกระโดดนะพี่น้องนะ เวลาเราเย็บผ้ายืดนะคะ มันจะกระโดด มันจะสกิปนะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกสกิปนะคะ ภาษาไทยจะเรียกกระโดดนะคะท่านผู้ชม จักรกระโดด หมุนตัวนี้ลงนะคะ นี่ ตัวนี้ลง มันจะเป็นตีนเสาเข็มนะ โอ้ย ไม่ใช่เสาเข็ม เสาตีนผีนะพี่น้องเด้อ ตีนผีพี่น้องเนี่ย ตีนผี เขาเอิ้นตีนผี ตีนผีคือตีนฝีว่ะ <laughs> ฝี ตีนฝีนะพี่น้องนะ หมุนลงนะพี่น้อง แล้วก็หมุนอันนี้ตามนะ ทำให้จักรไม่กระโดดนะคะ ทำแล้วเมื่อวานเนี้ย รอช่างไม่ไหวแล้ว ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง มึงไม่ได้แอมกูหรอกช่างเอ้ยนะ ที่ว่าโทรสั่งมาว่านี่ ช่างสิบ่มาก็บ่โทรมาบอกเราเดะ โทรไปถามอะ เจ้าสิมาบ่มื้อนี้ ข้อยพาเมียข้อยมาโรงบาลอยู่ โอ้ย บักปอบมึงว่าซั้นดอก มึงสิมาก็บ่มา ก็น่าสิบอกให้เรารู้ก่อนล่วงหน้าเนาะ บ่ว่ากันดอกว่า ไปมื้ออื่น เอ้ย วันศุกร์ เดี๋ยวบ่วันศุกร์ วันเสาร์ข้อยบ่จะมาดอก ข้อยร้านเปิด ข้อยบ่ให้คนเข้ามาดอก ว่าซั้น มันซ่อมดอก เฮาก็สิไหนก็สิยุ่งกับลูกค้าจั่งซี้นะ มาวันจันทร์ทำไมข้อยปิดร้านว่าซั้นดอก แต่เช้าได้บ่ บ่ แต่เช้าข้อยนานตื่น วันจันทร์ข้อยบ่ได้เปิดร้าน ข้อยตื่นสวยจ้ะ ช่วงบ่าย 3 โอเค ว่าซั้นว่า เบิ่งสิมาบ่ จักก็หัวหมอหัว เอ้ย สองช่างซ่อมจักก็หัวหมอหัวหมอได้สิแม่นเนาะ เฮาก็ต้องทันมัน หัวหมอจั่งซี้ คราวที่แล้วน่ะ มันยกเมียซ่อมเฮือนมันน่ะ เพื่อ ยกไปมันก็คิดเรา 50 บาท มันมามันก็คิดเรา 80 บาท มาครั้งแรก อิหยังวะซั่นเนาะ ค่าช่างอัน ค่าออกมานี่ 80 เหรียญนะจ๊ะพี่น้อง ค่าออกมานี่ บ่ซ่อมก็ซ่าง มาเบิ่งนี่ 80 เหรียญ ที่ว่าอันนั้นหลุดอันนี้เพ เฮาก็คิดอันนี้ไปอีกเด้ เฮาก็ต้องเสียค่านั้นไปอีกซี้นะ 2 ปีแล้วว่าบ่ได้เอิ้นลาว 2 ปีแล้ว อันปีนี้อันจักรมันด้ายเข้าในวงล้อมันเอาออกบ่เป็น มันเป็นจักรมีอันแนวครอบ ก็เลยต้องโทรเอิ้น ต่ำกว่า 100 ละมื้ออื่นน่ะ เอ้ย วันจันทร์ วันจันทร์ ปีละเทื่อซ่อมจักร เขาก็ขายโอโม ย่างออกแล้วพี่น้อง โอเค ได้อยู่ ได้นิ้วหนึ่งอยู่ Not too bad. Let out นะคะ น้อยๆ แต่แอลนี่ล่ะ 40 เหรียญ แพงแล้ววะ